สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันอีกแล้วค่ะ กับช่อง AEY Auto Import นะคะ วันนี้จะมาบอกทุกท่านนะคะ กับวิธีการนะคะ การดูแลรักษารถยนต์ที่ท่านรักอยู่บ้านแบบง่ายๆเลยนะคะ ค่ะ ก็สำหรับวันนี้ที่เอกจะ present นั่นก็คือตัวน้ำยาเคลือบแก้วนะคะ Titanium นะคะ ของ AEY Coating นั่นเองนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะมาให้ชมกันนะคะว่ามันมีดียังไงนะคะ กับการที่ถ้าเราทำนะคะ เคลือบแก้วตัว Titanium ตัวนี้นะคะ และสรรพคุณของตัว Titanium ดีแต่ดีกว่าตัวเคลือบแก้วทั่วไป หรือเคลือบแก้วเซรามิกยังไงนะคะ พอบอกเลยว่าสำหรับตัวเคลือบแก้ว Titanium นั่นคือเอาข้อดีของตัวเคลือบแก้วปกติกับข้อดีของตัวเซรามิกนะคะ มารวมกันมันทำให้มีความเงางามนะคะ สมบูรณ์มากกว่าการเคลือบแก้วปกตินะคะ ก็คือจะได้ความแข็งนะคะถึง เก้า เอช นะคะ และได้ความหนานะคะถึง แปดสิบ ไมครอนเลย ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ด้วยเครื่องวัดของเราสำหรับรถของเอเนี่ยแต่ละคันเนี่ยเราทำเคลือบแก้วกันหมดแล้ว วันนี้อยู่บ้านดูแลรถกันง่ายๆ และหลายๆท่านถ้าอยู่บ้านนะคะ อยากเอ่อรถไม่ได้ใช้นะคะ อยากจะได้ในเรื่องของการปกป้องรถยนต์สามารถที่จะทักเราเข้ามากันได้นะคะ มีบริการไปรับส่งรถฟรีนะคะ และก็โปรโมชั่นดีๆด้วยสำหรับตัวเคลือบแก้วในช่วงนี้ท่านใดสนใจที่อยากจะเอารถมาทำเคลือบแก้วกัน รับส่วนลดไปเลยค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เราให้ถึงนะคะ กลางเดือนหน้านะคะ วันที่ สิบห้า กันยายนนะคะ หมดเขตนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันค่ะ เอ๋ให้ชมอะไรเนี่ย ดูแลกันง่ายๆเลยนะคะ อันนี้รถจอดนานนะ ก็ไม่ได้ไม่ได้ขับไปไหนเลย ฝุ่นก็เลยขึ้นนะ มาเป็นผู้หญิงก็ดูแลกันง่ายๆเลยนะคะ เอาละค่ะ อยากให้ชมค่ะ ดูฝุ่นนะ นี่นะคะ นี่อ่ะดูดูเลยนะคะ อ่า นี่ค่ะ แค่ฉีดฉีดเองนะคะ ก็คือตัวน้ำนะคะ ก็จะไม่เกาะติดกับตัวรถ แล้วก็สามารถที่จะล้างพวกคราบฝุ่นออกได้ทันทีทันใดเลย นี่เลยเห็นไหมคะว่าถ้ารถที่มีการทำเคลือบแก้วแล้วเนี่ย ตัวน้ำนะคะจะไม่เกาะติดกับตัวรถยนต์นะคะ แล้วก็ล้างฝุ่นออกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราใช้ผ้าเช็ดแป๊บเดียว เอาละค่ะ หลังจากที่เอาน้ำฉีดกันแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ เอาผ้าเช็ด นะคะซับน้ำแล้วปล่อยให้เขาแห้งเองนะคะ หรือสนใจนะคะใช้เป็นน้ำยาล้างรถของ AEY Titanium เลยก็ได้นะคะ เราจะมีน้ำยาล้างรถนะคะที่ดูแลและถนอมเขานะคะ พร้อมด้วยจะมีทั้งอุปกรณ์นะคะ ดูแลรถยนต์ทั้งภายนอกภายในทั้งเบาะเคลือบเบาะนะคะ นี่เห็นไหมคะ ง่ายๆเอง เป็นผู้หญิงก็ทำได้นะคะ เพียงแค่เคลือบแก้วนะคะ แล้วก็ต้องพูดเลยนะคะว่าตอนนี้โปรโมชั่นพิเศษค่ะ ถ้าสำหรับเคลือบแก้วปกตินะคะ รถทั่วไปสามารถนัดคิวเข้ามาได้เลยนะคะราคาเริ่มต้นอยู่ที่ พิเศษนะ โปรโมชั่นนี้นะคะ ถึงเพียงแค่ สิบห้า กันยายนนี้เท่านั้น ราคาเริ่มต้นที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ และถ้าเป็นตัว Titanium นะคะ แพ็กเกจหนึ่งปี ราคาเริ่มต้นที่ สองหมื่นหกพัน บาทนะคะ สองหมื่นหกพัน บาทมีแถมด้วยนะคะ
ค่ะมาดูคันนี้กันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สรุปว่ายังไม่ได้ทำเคลือบแก้ว ลองฉีดน้ำลงไปจะเห็นเลยนะคะ ว่าน้ำเนี่ยเกาะอยู่ที่ สีของตัวรถเลยค่ะ ไม่เป็นเม็ดๆเหมือนออดี้เลยนะคะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวมาเช็ดดูนะคะ ความเงางามก็จะต่างกันเลยค่ะ นอกจากเช็ดแล้ว นอกจากความเงางามที่ต่างกันแล้ว ก็ยังโอกาสที่จะเกิดคราบขนแมวได้มากกว่ารถที่ทำเคลือบแก้วไว้นะคะ ลองชมดูเลยนะคะ อันนี้ทำคลิปแบบ สั้นๆกระชับใจความกัน ให้เห็นแบบชัดๆ
เอาละค่ะสำหรับตัว Titanium นะคะ แพ็กเกจหนึ่งปีนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บาท สองหมื่นหกพัน บาทนี่เราแถมเป็นตัวเคลือบไฟหน้าด้วย และก็เคลือบไฟท้าย และก็เคลือบกระจกหน้าค่ะทำให้เวลาหน้าฝนเนี่ยต้องพูดเลยนะคะ ว่าเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันจะไม่เกาะกระจกนะคะทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่ได้ดีมากขึ้นค่ะ พร้อมด้วยเคลือบขอบประตูค่ะทำให้ยางเนี่ยมันเรียกว่ามีอายุการใช้งานที่ดีมากขึ้น อันนี้เป็นของแถมนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้ถ้ามาเป็นแพ็กเกจสำหรับ สาม ปีนะคะ และแพ็กเกจสาม ปีค่ะ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะคะ แพ็กเกจ สามหมื่น บาทนี่ก็จะมีแถมเพิ่มขึ้นอีกนะคะ ก็จะแถมเป็นเคลือบนะคะ ฝา กระโปรงรถค่ะ พร้อมด้วยเคลือบล้อแม็กสี่ล้อนะคะ เข้าบริการ service นะคะ หก เดือนนะคะ ต่อ หนึ่ง ครั้งรวมเป็นทั้งหมด หก ครั้งค่ะ ตลอดอายุการรับประกันค่ะ และก็มีแพ็กเกจสูงสุดนะคะ เป็นแพ็กเกจ ห้า ปีค่ะ แพ็กเกจ ห้า ปีนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน บาทค่ะสำหรับแพ็กเกจ ห้า ปีนะคะ ก็จะมีแถมเพิ่มนะคะ ก็จะมีเป็นเคลือบเบาะนะคะ คอนโซล แผงข้างประตู และก็เข้ารับ service นะคะทุกๆหกเดือนนะคะรวมทั้งหมดสิบสองครั้งค่ะดูแลตลอดอายุการรับประกันค่ะเห็นกันแล้วนะคะทีนี้เดี๋ยวเอจะพาไปชมต่อนะคะกับการทำเคลือบแก้วตัว Titanium ของเราว่าทำยังไงและมีคุณสมบัติพิเศษอะไรอีกมากมายเลยนะคะก็ตอนนี้หลายคนอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาตินะรถจอดไว้เฉยๆก็เอามาเสริมความงามได้นะคะเดี๋ยวถึงเทศกาลท่องเที่ยวเมื่อไหร่เราสามารถขับรถไปเที่ยวมาไหนมาไหนได้อย่างรถเราสวยเหมือนรถใหม่เลยในขณะเดียวกันถ้ารถจอดอยู่บ้านเฉยๆส่งมาทำเคลือบแก้ว Titanium แล้วก็ถึงเวลาไม่ต้องไปเข้า car care ให้ ไม่สบายใจเพราะว่าเดี๋ยวนี้หลายคนออยู่บ้านกันนะพยายามที่จะไม่ออกไปไหนล้างรถเองที่บ้านง่ายๆเลยค่ะเดี๋ยวพาไปพบกับคุณอ้นกันต่อนะคะเดี๋ยวให้คุณอ้นนะคะอธิบายกันให้ละเอียดเลยค่ะว่ามีดียังไงบ้างและก็ท่านใดสนใจนะคะจองคิวเข้ามาเลยค่ะ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 หรือ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 อย่าลืมนะคะโปรโมชั่นนะคะตอนนี้นะคะนัดคิวเข้ามานะคะโปรโมชั่นเคลือบแก้วปกตินะคะครั้งเดียวนะคะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทรับทุกรุ่นนะคะและถ้าเป็นเคลือบแก้ว Titanium รับไปเลยค่ะส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะตามเอมาเลยค่ะเดี๋ยวไปหาคุณอ้นกัน อยู่บ้านก็สามารถทำตัวเราเองให้มีความสุขกันได้นะคะสำหรับรถจิ๋วเนี่ยเอาไว้ขี่เล่นในหมู่บ้าน ท่านใดสนใจอยากขี่รถนางฟ้าได้เลยนะ อันนั้นไปหาคุณอ้นกันค่ะ น่ารักไหม ดูสิ เปิดไฟได้ด้วยไว้ขี่เล่นในหมู่บ้าน อ่ะไป
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AEY Auto Import Channel นะครับ วันนี้อ้นนะครับพาทุกท่านได้มารู้จัก นวัตกรรมนะครับในการดูแลผิวของรถยนต์ที่เรารักกันนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างและก็ที่สำคัญวันนี้นะครับไฮไลท์เลย เดี๋ยวอ้นจะพาทุกท่านได้มาเรียนรู้การดูแลผิวรถยนต์หรือสีของตัวรถยนต์ที่เรารักแบบมืออาชีพ ทนทาน เงา และมีความแข็งในระดับน้องๆเพชรเลยทีเดียวนะครับ เอาเลยฮะ ในยุคสมัยก่อนนะครับ เราก็จะเห็นนะครับว่าจะมี การดูแลผิวที่เรียกว่าแว็กแว็กนะฮะแว็กก็คือการที่มีการเคลือบนะฮะด้วยมือนะครับ เป็น ลักษณะคล้ายๆกับ จะพูดภาษาชาวบ้านก็คือเป็นขี้ผึ้งหรือว่าทำให้มันเงางามนั่นเองอันนั้นคือยุคสมัยก่อนซึ่งแว็กสมัยก่อนเนี่ยความทนทานนะครับของการเคลือบบนพื้นผิวเนี่ยจะมีระยะเวลาค่อนข้างน้อยและก็มีโอกาสในการที่ทำให้เกิดพวกรอยขีดข่วนเนี่ยได้ง่ายด้วยนะครับอ่ะอันนั้นคือยุคแรกนะครับถัดมานะครับก็เป็นยุคของการที่ดูแลผิวนะครับที่เรียกว่า glass coating หรือ ceramic glass coating นะครับก็คือภาษาไทยก็คือเป็นการเคลือบแก้วนั่นเองนะครับทีนี้ ในการเคลือบแก้วนะครับมันดีกว่าแว็กในสมัยแรกยังไงนะครับในการเคลือบแก้วเนี่ยก็จะมีนวัตกรรมในการที่เขาใช้เครื่องขัดนะครับใช้เครื่องขัดเสร็จแล้วก็เอามือ ทาน้ำยา coating เขาเรียกว่า top coat ด้านบนนะครับตรงนั้นน่ะจะเป็นในยุคของเขาเรียกว่า glass coating ก็คือเคลือบแก้วนั่นเองคราวนี้วันนี้นะฮะนวัตกรรมของการดูแล ผิวของรถยนต์หรือสีของรถยนต์นะครับมันก้าวเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า Titanium coating นะครับคำว่า Titanium coating คืออะไรคือนวัตกรรมในการที่รวมครับทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ขัดผิวนะครับเพื่อลบรอยนะครับรอยขีดข่วนต่างๆนะครับและก็พวกขี้ไคลต่างๆของสีผิวนะครับอันนี้คือ เรื่องของ step แรกนะครับถัดมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของการที่ทำการ coat โดยการใช้มือน้ำยา coat นะครับอันนี้ก็คือเป็น step สอง และก็ step สามก็คือจะเป็นในเรื่องของการพ่นสเปรย์นะครับ ด้วยน้ำยา top coat ตัวสุดท้ายนะครับเอาละฮะ เรามาถึงยุคที่เรียกว่า Titanium coating แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่า Titanium coating เนี่ย มันมีข้อดีอย่างไรบ้างและมีคุณสมบัติอย่างไรบ้างครับเชิญเลยครับ เอาละฮะ Titanium coating นะครับถือว่าเป็นเทคโนโลยี ที่สามารถประสานเคมีนะครับซิลิก้า นะครับที่มีความเข้มข้นสูงนะครับถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ และมีความเงางามนะฮะ ถึง หกสิบ ไมครอนด้วยกันนะครับ ที่สำคัญนะครับ Titanium coating นะครับยังให้ความแข็งแรงในระดับ เก้า เอช กันเลยทีเดียวนะฮะ เก้า เอช เนี่ยเป็นหน่วยในการวัดความแข็งของเพชรกันเลยทีเดียวนะฮะเอาละครับเรามาดูประโยชน์ที่ได้รับจากการเคลือบเจ้า Titanium coating กัน ดูนะฮะว่ามีอะไรบ้างมีถึง สิบเอ็ด ข้อด้วยกันนะฮะข้อแรกเลยฮะสามารถปกป้องการเกิดคราบสิ่งสกปรกนะฮะละอองสีน้ำมันและก็ผงผ้าเบรกข้อสองนะครับสามารถปกป้องคราบจากแมลงนะครับทำให้เราสามารถทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นนะครับข้อสามนะครับทำให้การปกป้องนะฮะของสีรถเนี่ยถาวร ลดการเกิดรอยนะฮะทนต่อการเกิดการขีดข่วนนะครับ ข้อสี่ฮะลดการเกิดคราบและรอยนิ้วมือโอ้โหข้อนี้สำคัญเพราะว่ารถบางคันเนี่ย พวกสีแดงสีดำนะฮะถ้ามีตรงนี้เข้าไปนี่ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับข้อห้าครับมีความยืดหยุ่นครับ ไม่ร่อนหรือแตกร้าวนะครับเหมือนกับเทคโนโลยีพวก glass coating ทั่วไปนะครับข้อหกนะฮะทนต่อสารเคมีที่ดีเยี่ยมและรักษาสีรถไม่ให้หมองนะฮะข้อเจ็ดครับ ง่ายต่อการทำความสะอาด พื้นผิวนะครับทนกับกรดเกลือจาระบีและสารปนเปื้อนอื่นๆโอ้โหอันนี้ดีมากเลยและข้อแปดครับ ปกป้องกันนะฮะรังสี ยู วี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และความต้านทานนะฮะต่อความร้อนนะฮะได้ดีเยี่ยม และก็ทนต่อทุกทุกสภาพอากาศด้วย ข้อเก้าครับ เงานะฮะใส ทนทานโดยที่ไม่ต้องเคลือบแว็กเพิ่มนานถึงสามสิบหกเดือน โอ้โหนานมาก ข้อสิบครับทนต่อการก่อตัวนะฮะของรอยขีดข่วนจากการทำความสะอาดโอ้โหอันนี้คือดีมากเพราะว่าถ้าเราไป car care ทั่วไป นะครับโอกาสที่จะเกิดรอยขีดข่วนนี่ง่ายมากๆเลยนะครับได้ข้อนี้คือถือว่าเยี่ยมเลยและข้อสุดท้ายครับ ยืดอายุนะฮะชั้นสีให้ดู ใหม่เงาใส ลึกสูงถึงสามสิบหกเดือน เอาละฮะ ผมว่าถ้านับข้อดีได้ถึงสิบเอ็ดข้อและประโยชน์ได้ถึงสิบเอ็ดข้อนะฮะ ผมว่า ไม่ต้องลังเลนะฮะกับการที่จะดูแลดูแลรถมูลค่าขนาดนี้ของเราสักคันหนึ่งนะครับไว้วางใจในการที่ให้ เอ อี วาย นะครับดูแลรถของท่านนะครับเงางาม อยู่เสมอนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการที่ทำ Titanium coating กันนะครับว่ามีอย่างไรบ้างนะครับเริ่มต้นเลยนะครับอันดับแรกนะครับก็จะต้องมีการทำความสะอาดโดยที่นำรถเนี่ยครับไปล้างทำความสะอาดพื้นผิวก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะเข้ามาสู่กระบวนการในการที่ไล่แปะสติกเกอร์ตรงนี้นะครับเพื่อป้องกันรอยขอบต่างๆเวลาที่เราขัดนะฮะ ที่จะเกิดกับตัวตัวขอบต่างๆนะครับ อ่าพอหมด step นี้นะฮะก็จะเข้าสู่ในการขัดนะฮะขัดเพื่อลบรอยนะครับขนแมวต่างๆขี้ไคลต่างๆของตัวผิวรถนะครับขั้นตอนที่สามนะครับทำการขัดเคลือบน้ำยาชั้นที่หนึ่งนะครับ และก็ในขั้นตอนนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการที่เริ่มเริ่มลงน้ำยานะครับ และขั้นตอนที่สี่นะครับจะเป็นในเรื่องของการขัดเคลือบน้ำยาชั้นที่สองนะฮะด้วยมือนะครับ ก็คือเป็นการ coating นะครับลงไปนะครับ และขั้นตอนที่ห้านะครับ เป็นในเรื่องของการพ่นน้ำยา Titanium coating นะครับเพื่อให้มีความแข็งนะครับเป็นชั้นที่สามเท่ากับว่าเรามีการเคลือบทั้งหมดสามชั้นแล้วนะฮะขั้นตอนที่หกครับคือการอบน้ำยาชั้นที่สามให้แข็งตัวนะครับเอาละฮะนี่คือขั้นตอนทั้งหมดที่มันมีความแตกต่างจากการเคลือบแก้วทั่วไปและก็การทำแว็กทั่วๆไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับขั้นตอนการทำงานทั้งหมดนะครับของการเคลือบ Titanium coating นะครับบอกได้เลยนะครับได้ทั้งเรื่องของความเงาได้ทั้งเรื่องของความงามนะครับและได้ในเรื่องของความแข็งแรงของพื้นผิวนะฮะปกป้องรถยนต์ของท่านนะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้คำว่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแต่เท่านั้นยังไม่พอนะครับวันนี้ เอ อี วาย จะแนะนำสิ่งดีๆให้กับแฟนเพจและลูกค้าทุกท่านนะครับเราก็ยังมี product ที่ถือว่าเป็นการดูแลรถยนต์ของท่านแบบครบวงจรมาดูกันครับมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มต้นนะฮะตัวนี้ก็คือตัวที่เรา คุยกันไปแล้วก็คือ Titanium Coating Package นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Nano Wax นะครับ ถัดมานะฮะนี่ฮะดูแลเบาะหนังนะครับภายในเรียกว่า Leather นะฮะ Leather Clean Premium นะครับก็จะเป็นตัวที่ clean ทำความสะอาดนะครับแล้วก็เคลือบนะครับ นะครับและก็ตัวนี้ฮะตัวนี้จะเป็น Fabric นะครับ Cleanser นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้านะฮะหรือหรือหลังคาผ้านะฮะก็จะใช้ตัวนี้นะครับและก็ใช้ตัวเจ้านาโนเคลือบอีกทีหนึ่ง แต่ยังไม่หมดครับนี่ครับ มีถามมาหลายคนเลยฮะทายนะฮะเงาความเงางามของยางรถยนต์ของท่านให้ เงางามอยู่เสมอนะครับเอาละฮะวันนี้เนี่ย เอ อี วาย ตอบโจทย์นะฮะกับทุกท่านนะครับในการที่อยากจะดูแลรถคันที่ท่านรักนะครับได้อย่างสมบูรณ์และครบวงจรแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครชอบแบบไหนนะครับทักทายกันเข้ามานะครับกับเบอร์ ศูนย์ สอง ห้า แปด เจ็ด สี่ หก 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 นะครับหรือทักเข้ามาใน ไลน์ แอดนะครับ แอดนะครับ AEY Auto Import นะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ต่อทุกท่านนะครับได้รู้เรื่องของนวัตกรรมการดูแลผิวรถยนต์นะครับและได้รู้ถึงเทคโนโลยีล่าสุดนะฮะว่าเราดูแลกันแบบไหนแล้วเจอกันครั้งหน้าครับกับ AEY Auto Import ครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ บ๊ายบาย